안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเรากลับมาพูดถึงเรื่องของ LISA กับความเชื่อมโยงของสัญญาระหว่าง LISA กับค่ายต้นสังกัดกันต่อดีกว่านะครับเพราะว่ามีการออกมาพูดถึงผ่านทางสื่อเกาหลีใต้อีกแล้ว และก็ดูเหมือนว่าครั้งนี้ LISA ของเราเนี่ยถูกชาวเน็ตเกาหลีวิพากษ์วิจารณ์อีกเช่นเคยนะครับครั้งนี้เนี่ยนักลงทุนของทางเกาหลีใต้ได้มีการออกมาวิเคราะห์นะครับแล้วก็แสดงความกังวลต่อ YG Entertainment หลังจากที่มีการหมดสัญญาของ GD ไป และก็พอมาถึงของ Blackpink กันบ้างที่ใกล้จะหมดระยะเวลาสัญญาในเดือนสิงหาคมนี้แล้ว ทางนักลงทุนแล้วก็ชาวเกาหลีเนี่ยก็ต่างเรียกร้องขอให้ LISA เนี่ยใช้วิจารณญาณนะครับหรือว่าตัดสินใจในการต่อสัญญาหรือไม่ต่อสัญญาในครั้งนี้เนี่ยอย่างละเอียดแล้วก็ตัดสินใจอย่างชาญฉลาดเพื่อผลประโยชน์ของวงนั่นเอง ซึ่งข่าวการต่อสัญญาของ LISA เนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นที่สนใจมากๆเลยนะครับของทั่วโลกรวมไปถึงที่เกาหลีใต้เนี่ยให้ความสนใจ LISA กันเพียบเลยทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เนี่ยบางคนก็บอกว่าเอ๊ะ LISA จะไม่อยู่ในวงก็ได้วงนี้ไม่มี LISA ก็ได้ แต่พอใกล้ถึงวันจะหมดสัญญาปุ๊บเนี่ยเอาให้ความสนใจกับ LISA ขึ้นมาเฉย วงต้องมี LISA อยากให้ LISA อยู่กับวงนะครับหลังจากที่มีข่าวลือการต่อสัญญาของ LISA ไม่ราบรื่นเนี่ยอย่างที่ทุกคนรู้กันเลยว่าหุ้นของ YG นั้นเนี่ยก็ตกลงอย่างรวดเร็ว ซึ่งก็ทำให้เห็นความกังวลของนักลงทุนต่างๆนะครับกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ และก็มีการออกมาพูดถึงกันว่า YG เนี่ยเขาได้พลาดเรื่องสัญญาของ GD หรือว่า G Dragon ไปแล้ว ดังนั้นครั้งนี้ YG ไม่ควรพลาดอีก แล้วก็ควรคว้า LISA ไว้ให้เซ็นสัญญาต่อกับ Blackpink แล้วก็ไม่อยากให้ Blackpink คนไหนเนี่ยออกไปเลยอยากให้อยู่ทั้ง 4 คนกับค่ายนี้ต่อไป ข่าวเรื่องนี้เนี่ยก็ออกมาแบบโอ้โหยาวติดกันหลายวันเลยนะครับ มีแต่คนพูดถึงชาวเน็ตเกาหลีเนี่ยหลายๆ คนก็รัก LISA ขึ้นมา แต่ว่าคนที่ยังรัก LISA เนี่ยเขาก็สนับสนุนนะครับ บางคนเนี่ยบอกให้ LISA ไปอยู่ค่ายอื่นเซ็นสัญญากับที่อื่นเลย ไม่ต้องคิดไม่ต้องห่วงอะไรทั้งนั้นแฟนคลับเข้าใจ แต่ว่าคนที่เคยแอนตี้ LISA มาก่อนเนี่ยหลังจากที่มีเรื่องนี้เกิดขึ้นมากลับเข้ามาบอกว่าอยากให้ LISA นั้นเซ็นสัญญาอยู่ต่ออย่าออกไปเลยไม่รักวงหรอ ถ้าออกไปเนี่ยเท่ากับทิ้งวงทิ้งเพื่อนนะ ความคิดเห็นต่างๆหลั่งไหลเข้ามาทุกสารทิศเลยนะครับ บางคนก็บอกว่าคงจะดีถ้าหาก LISA เนี่ยยังอยู่ใน YG แบบนี้ต่อไป นักลงทุนเองก็ได้บอกว่าไม่ว่าวงไอดอลจะประสบความสำเร็จแค่ไหน ไม่เคยมีกรณีใดที่ความนิยมของวงยังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เมื่อมี member ออกจากทีม LISA จำเป็นจะต้องตัดสินใจอย่างชาญฉลาด เพื่อที่จะให้การเซ็นสัญญาครั้งนี้เกิดประโยชน์ต่อวงของเธอเองมากที่สุด รวมไปถึงเกิดประโยชน์ต่อทุกๆ คนในวง member ทุกคนในวง ซึ่งหลังจากที่มีข่าวนี้ออกมานะครับชาว netizen เกาหลีก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกัน บางคนก็บอกว่า LISA เนี่ยต้องอยู่กับ Blackpink ต่อไป ถ้าเธอจากไปเธอจะจบลงด้วยการเป็นนูกู และก็มีคอมเมนต์ในแนวที่บอกว่า LISA เนี่ยเข้ามาที่ เกาหลีใต้มาเป็นไอดอล K-POP เพื่อที่จะหาความดังหาเงิน แล้วก็กลับเข้าไปในประเทศบ้านเกิดของตัวเองเพื่อหาเงินต่อเท่านั้น เป็นเพียงแค่ทางผ่านดังนั้นไม่ควรสนับสนุน และก็ยังมีคอมเมนต์ที่บอกว่าถ้าอยากจะไปก็ไปเลย แต่ถ้าเธอไปแล้ว เธอจะไม่สามารถกลับเข้ามาเป็น Blackpink ได้อีก และเธอไม่ควรเอานามสกุลนี้ไปใช้ด้วย และก็ยังมีคอมเมนต์อีกมากมายเลยนะครับที่พูดถึงและส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการโจมตีไปยัง LISA โดยตรง เนื่องจากว่าหลายๆคนในตอนนี้คิดว่า LISA จะไม่ต่อสัญญาอย่างแน่นอน ก็เลยโจมตีกันเพียบเลยนะครับทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็อยากให้เขาอยู่ในวงต่ออยากให้เซ็นสัญญาต่อ พอเริ่มมีข่าวออกมาว่า LISA มีแนวโน้มที่จะไม่เซ็นสัญญาสูงขึ้นไปอีกเนี่ยก็เริ่มต่อว่า LISA กันอีกแล้ว ไม่รู้ว่าจะเอายังไงจริง ๆ เลยนะครับกับพศเกาหลี แต่ว่าคนที่รัก LISA เนี่ยก็พร้อมที่จะทำความเข้าใจเต็มที่ในเนื้อหาข่าวเนี่ยก็มีการพูดถึงด้วยเช่นกันว่าแทนที่จะต่อว่า LISA ทันทีในตอนนี้ทั้งๆที่ยังไม่มีข่าวแบบว่า 100% ออกมาควรคอมเมนต์หรือว่าควรพูดถึง LISA และเคารพการตัดสินใจของเธอจะดีกว่า เพราะทาง YG นั้นก็ยังไม่ได้สรุปอย่างเป็นทางการ ยังไงก็ต้องรอกันต่อไป เป็นเพียงแค่การคาดการณ์และวิเคราะห์ของทางนักลงทุน แล้วก็นักวิจัยทางธุรกิจเท่านั้นเองนะครับ แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นข่าวจากการวิเคราะห์ต่างๆเนี่ยชาวเนติเซนเกาหลีเนี่ยก็เข้ามาต่อว่า LISA กันเพียบเลย แฟนคลับของ LISA ที่รัก LISA ก็ทำได้แค่ปกป้องแบบนี้ต่อไปนะครับ เพราะว่าต้องรอทาง YG สรุปอีกที แต่ยังไงก็ตามเราเชื่อว่าทุกคนเคารพการตัดสินใจของ LISA แน่นอน และทุกอย่างผ่านการพูดคุย ประชุมและปรึกษาหารือกันมาเป็นอย่างดีแล้ว และที่สำคัญก็คือผ่านการตัดสินใจของ LISA เอง และ member ทุกคนในวงแล้วเรียบร้อยนะครับ มารอดูกันต่อไปดีกว่าว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นมาอีก เราจะนำมาแชร์แน่นอน แต่ว่าในตอนนี้อย่าลืมให้กำลังใจ LISA กันเยอะๆ และปกป้อง LISA กันเยอะๆนะครับทุกคน ชาวเน็ตเกาหลีบางคนก็คือโจมตีหนักไม่ไหวสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับ กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง